เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งตื่นจากแคปซูลมา เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Under a New Sun นะครับ ซึ่งผมบอกเลยได้ว่ามันเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่คล้ายๆกับ Stand the Deep นะ บอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่บนเกาะที่เป็นเกาะแบบคล้ายๆกับ Stand the Deep อ่ะก็จะมีเกาะทุกที่นะครับ แต่มันจะไม่เหมือนว่าเครื่องบินตกนะครับ รู้สึกว่าเราจะตื่นมาจากแคปซูลนี่ครับ มีแคปซูลแล้วก็มีโน้ตด้วย โอเคครับมีโน้ตบอกแล้วประเด็นโอ้โห นัวจะกิ้งมันน่าจะมีแบบซับโผล่ขึ้นมานะครับโอเคเดี๋ยวไอ้โน้ตนี้ผมขอมาแล้วกันเดี๋ยวทิ้งไปครับ <laughs> เราไม่ได้สนใจหรอกว่าโน้ตมันจะมีเรื่องราวบายังไง แต่อันนี้น่าจะเป็นว่าน่าจะเป็นยานตกอ่ะไม่ใช่หอเอ้ยไม่ใช่เครื่องบินนะฮะถ้าเท่าที่ผมดูๆนะ ใช่หรือเปล่า เฮ้ยมีกล่องด้วยแฮะเฮ้ย กล่องอะไร อ๋อโอ้นี่เป็นสายเฮ้ยน่าจะเปิดได้ครับโอเคเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> เอาล่ะตอนนี้ก็จะมีการสอนด้วยนะครับให้เรากด F ค้าง เพื่อดูเขาเรียกว่านี่คล้ายกับ Stand ก็จะมีนู่นนี่นั่นนะครับมีหลอดเลือดหลอดน้ำแล้วก็หลอดอาหาร แล้วก็มีพวกเมนูอะไรต่างๆนะครับ การ craft cooking นะครับ แล้วก็ AIM นี่อะไรวะ แล้วก็มีความแข็งแกร่งนะครับก็คือ ยิ่งเราทำนู่นทำนี่ก็เราก็จะยิ่งแบบมีพลังเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ครับไม่ใช่นะ <laughs> แล้วก็เก็บหินครับมาเอาชีวิตรอดเราต้องมันต้องมีของอยู่แล้ว หิน เฮ้ยเดี๋ยวรองเท้า เฮ้ยเหมือน มันจะไฮเทคใช่หรือเปล่ารองเท้าน่าจะเป็นรองเท้าแบบ ยุคไหนไม่รู้ <laughs> โอเคครับมีดหินนะครับ จัดมานี่ไงเมนูครับ เฮ้ยเดี๋ยวกดคราฟได้เลยนะเนี่ย ช่างสล็อตเฮ้ยนี่ครับกูมาเร็วไม่ชิคชิค ชิค ที่ผมบอกว่ามันเหมือน Stand Deep ยังไงใช่ไหมฮะ มันตอนนี้เรามาโผล่ที่เกาะที่แบบอะไรไม่รู้เฮ้ย ผมว่าเราน่าจะไม่ได้อยู่บนดาวโลกฮะนี่น่าจะเป็นดาวอังคาร ใช่เรามาชีวิตรอดบนดาวอังคารหรือแบบ ดาวไหนที่มันมีน้ำดาวพุธหรือดาวไหนไม่รู้นะ <laughs> โอเคช่างเรื่องนั่นไปแล้วกันนะครับ สมมติว่าเราอยู่ที่ไหนไม่รู้แต่ผมอยู่ที่นี่เอ้ยใช่นะ มีงูด้วยนะครับผมจำเสียงงูได้ แต่ นั่นไงเจอแล้วฮะ แต่ มันไม่มันไม่มาหาเราแฮะ ให้คราฟเชือกนะฮะโดยใช้ใบตองครับ เอ้ยเมื่อกี้ไงนี่ฮะใบตอง แต่ว่ามันมีงูด้วยผมไม่เสี่ยงแฮะโอเคพื้นที่มันอันตรายครับแรกๆเราต้องหาแบบ ที่ที่ไม่อันตราย เพื่อหาฟาร์มของ <laughs> เราจะไปอยู่ใกล้งูไม่ได้แถวนี้มันก็มีนี่ไงโอเค เฮ้ยนี่สติ๊กใช่ปะ โอเคเก็บเหมือนเดิมครับ ตัดได้ตัดไป เฮือเฮือเฮือ โอ้เดี๋ยวนะมันตัดได้ไหมเนี่ย เท่าจริงๆมันน่าจะขาดตั้งแต่3เอาโอเค <laughs> ตัดได้ครับ จิบแล้วก็ครับไหมครับเชือก โอ้นี่เวปอนอาวุธ เฮ้ย มีดแล้วก็มีดเหล็กอันนี้เมื่อกี้มีดหินแบบอันนี้เชือกโอเค ครับกี่เส้น หา long stick ครับ spear กับธนูเอาละต้นไม้ที่เราพอจะตัดได้ครับนี่ตัดไป ใช้มีดหินนี่แหละมีดหินกากๆ โอ้ขนาดเอ้ย ขนาดต้น ตัดไม้ยังร่วงได้ฮะ โอเคครับ long stick ได้ไม้ stick มาด้วยเอาโอเคเก็บ ครับ หินเก็บด้วย บางทีมเดินหายากครับเราต้องเก็บไปด้วย <laughs> แล้วก็ สามารถใช้ spear กับธนูเพื่อทำให้ลูกมะพร้าวมันร่วงได้ครับ ธนูเหรอ ธนูแล้วก็มันต้องขาลูกธนูด้วย เอาเป็นว่าเรา ใช้อะไรก่อนดีผมว่าช่วงแรกบอกก่อนดีกว่าครับ มีค่าความคงทนด้วยมามะพร้าวเองอยู่ไหนโอเคขอสด ปักอุ้ย ปลาคนแรงว่ะแรงเยอะจัด ชุบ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  ชุบชุบ ลวงแล้วทำไง อ๋อ เอามากินใช่ปะได้ฮะ นี่เก็บมือเก็บไว้กินนะครับ แล้วก็มีการย้ายของได้ด้วยใช่ครับมันไม่ขายจริงๆย้ายของใช่ปะนี่ เอาหินเองเก็บไม่ได้ นะ นี่โอเค คลิกขวาเพื่อย้ายนี่ครับ นี่ย้ายหินยกย้ายได้แล้วก็วาง แล้วก็เก็บ <laughs> โอเคกิ่งก้านไม้เก็บไม่ได้ สร้าง shelter ครับ มันน่าจะเป็นที่ save ได้ เอาละเราไปหาที่ตั้งหลักปักฐานเราดีกว่านะครับ เพราะว่าเราน่าจะออกแดดไม่ได้เหมือนกันหรือเปล่านะแบบเราต้องหาอะไรที่มันร่มๆอยู่ แต่เพราะว่าแถวนี้อาจจะไม่ร่มอีกต่อไปเพราะว่าเราจะต้องตัดมันอยู่แล้ว เพื่อมาทำ shelter นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูก่อน builder เอ้ยนี่ไงเยอะแยะเลยครับ มีสร้างบ้านแบบที่เราต้องการได้ด้วยนะครับแบบ มีนู่นมีนี่สะพาน โอเคเดี๋ยวทำที่ save ก่อน ใช้อะไรเชือก6แล้วก็ long stick จัดมา long stick ใช่ไหม ผมว่าเขาน่าจะไม่สอนทำขวานหรือเปล่า แต่ขวานเราทำได้จัดมาครับ เลิกใช้ละมีดหินนะนี่ เราต้องใช้ของ rare มันถึงจะขาดเร็ว โอเค เอามา เก็บครับแล้วก็เฮ้ย ที่มันได้ไฟเบอร์ด้วยหรือเปล่าเป็น เมื่อกี้ผมก็ลืมเก็บ ผมมีหินใหญ่ด้วยครับ มันคงไม่มีน้ำหนักตัวมาเกี่ยวใช่ปะแต่มันจะมีช่องวะ ช่องเพิ่มเดี๋ยวนะเมื่อกี้เราตัดแถวไหน มันต้องมีไฟเบอร์ร่วงด้วยดิอ๋อนี่ไงโอเค แล้วมันสีเดียวกันกับหญ้าด้วย ชิปละได้เดียวเนี่ยนะ โอเคช่างมาแล้วกันครับ ผมว่าที่ที่เราจะตั้งเต็นท์อยู่นี่ผมว่ามันน่าจะริมชายหาดนี่น่าจะ work นะเพราะแบบ บรรยากาศมันได้อะต้นไม้แถวนี้ยังไงผมก็ต้องตัดอะเฮ้ยหรือว่าเราสร้างแถวนี้ดีฮะ เนี่ย ผมว่าตรงเนี้ยวิวสวยเลยครับ นั่งชิลแล้วก็แบบ กันลมด้วยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะมีงูด้วยมีงูด้วยไหนวะ เดี๋ยวนะ มึงจะไปแอบล่ะ เดี๋ยวขอเก็บกล้วยก่อน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมว่าต้นกล้วยลมไม่ควรตัดนะไอ้ต้นที่มันมีแบบเนี้ยเผื่อมันเราได้กิน ไปนี่ครับไม่ต้องตัด แต่ประเด็นคือเชือกผมมันพอหรือเปล่า6 อัน ตอนนี้มี เฮ้ยไม่พอฮะยังไงเราก็ต้องตัดไม่ฮะตรงข้างล่างเรามี นี่ จบเสร็จเดี๋ยวนะ นี่ต้นกล้วยหายาก แต่มันไม่ขาดหมดนี่ มันขาดแค่ใบนะก็คือเราตัดแค่ใบ กูก็ตกใจนึกว่าแบบจะไม่มีทรัพยากรในเกาะนี้แล้วฮะ นี่เราไม่ต้องทำร้ายมัน <laughs> อย่างน้อยก็ให้มันออกดอกออกผลให้เรากินบ้างนะฮะ โอเค6 เส้นเชือกเอาละไปครับ ถิ่นฐานเราต้องอยู่ข้างในมันถึงจะแบบบรรยากาศดีเดี๋ยวผมต้องไปเคลียร์งูตัวนี้หรือเปล่าแบบมันอยู่ไหนอะ ผมโคตรระแวงเสียงมันอะ ว่ามันอาจจะอยู่ในป่าหรือเปล่า อย่านะเว้ยเฮ้ย ระแวงนะ โอเคไม่น่าอยู่แถวนี้ครับ นี่แต่บรรยากาศดี หรือเปล่าวะเดี๋ยว <laughs> หลายใจจริงครับ โอเคเดี๋ยวลองเทสดูก่อนว่ามัน เอ้า เชือก6 เส้นก็พอแล้วนี่ โอ้โอเคพอแล้ว ชัตเตอร์แบบนี้เหรอโอ้กด QR เพื่อหมุนครับ เดี๋ยวผมว่าสร้างแถวๆนี้ไม่ work <laughs> มันปิดบัง โอเคสร้างนอกแล้วกันครับ นี่ริมชายหาด แถวนี้น่าจะ work แดดมันโล่งๆไง โอเคเอามันตรงนี้แหละครับ เอ้ามันมีไฟเบอร์ด้วย โอ้ไอเชือกหนึ่งเส้นไฟเบอร์6ผมลืมเห็นชิปแล้วโอเค ตัดตัวเล็กแล้วกัน โอเคเรียบร้อยครับ shelter ของเรา กด E เพื่อกด E save โอเค จัดมาครับ เรียบร้อย เอาละฮะเราจะเริ่มการจุดไฟแล้วเอ้ยเดี๋ยวนะ ดูเฮ้ย หิวอาหารได้ไงเดี๋ยวนะ โอ้หลอดอาหารกับหลอดน้ำลดใช่ปะ โอเค มะพร้าวน่าช่วยเราได้ฮะ เฮ้ยขึ้นมาครึ่งหนึ่งครับ โอเคก่อนเราจะก่อไฟนะขั้นแรกว่าผมต้องหามะพร้าวแล้วแหละ <laughs> จึก โอเคน่าจะกินเลย เรากินมะพร้าวเยอะๆมันน่าจะไม่มีอะไรนะฮะน่าจะแบบ ไม่เกิดอาการท้องเสียหรืออะไรเหมือนStand the Deep นะ ผมคงคาดหวังอะไรแบบนั้นนะ โอเคเกือบเต็มครับ เลือดเราก็เหลือๆอยู่ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาทำแคมป์ไฟดีกว่านะครับเพื่อเราจะได้จุดไฟ จุดไฟเอาเป็นแบบไหนดีเอาแบบธรรมดาหรือแบบดีไปเลยครับ ใช้หิน5ใช่ปะตอนนี้เรามี2คลิป ไปเดินเก็บหินกันดีกว่าหิน5ใช่ปะ โอเคเอาหน้า shelter เรานี่แหละนะครับ stick ครบหิน5ครบเรียบร้อยฮะ โอ้ต้องมีที่จุดนะครับที่จุดมือโอเค ที่จุด อยู่ไหนวะเนี่ย นี่ไงครับคาบมา ทั้ง3แล้วจุดได้เลยหรือเปล่า โอ้กดค้างโอเค เฮ้ยเดี๋ยว แล้วผมอยากรู้ผมกอดไฟไว้ทำไมวะเนี่ย โอ้เดี๋ยว คือเราอ๋อนี่ไงครับ เขาให้เราทำอาหาร ใช้เนื้อเหรอ เฮ้ย เนื้อปูหรือเนื้อปลา เนื้องูก็ได้เหรอ เดี๋ยวนะ ถ้างูใช่ปะงูเราพอเห็นพอรู้จักฮะ ถ้าเราจะทำอาหารแท้ๆ เฮ้ยนี่ไงปูครับจะเรียกไอ้เจ้าปู ชุบนี่ เฮ้ย ย่างปูฮะ เย็ดดูเดี๋ยวนะ ทำการย่างปูเดี๋ยวนี้แหละ เฮ้ยเดี๋ยว คือมันต้องมีที่ย่างหรือเปล่าเดี๋ยวนะ เก็บใหม่ดิ เฮ้ยเดี๋ยวผมว่ามันต้องมีที่ย่าง โอ้ยนี่แหละฮะ เราจะใส่ยังไงอะ เอาไว้ในมือแล้วถือได้ปะ ถือไม่ได้ฮะ เอา อะไรนี่ทำไมผมใส่ปูไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวหรือว่ามันจะย่างแบบ Stand the Deep หรือเปล่า แบบ เอามาย่างแบบเนี้ย จับย่างเลยอ่ะเนี่ย มันมีเสียงอยู่นะเสียงแบบ ปูโดนย่างฮะ เอาล่ะเดี๋ยวโอเควางไว้ก่อน แล้วไม้นี่ผมมาทำไมวะเนี่ย อ๋อนี่ไงมันขึ้นขีดอยู่ครับ ไอ้นี่ผมว่าน่าจะไว้สำหรับย่างเนื้อหรืออะไรสักอย่างนะครับ เนื้อเหรอ งั้น ไอ้เจ้างู เฮ้ยเดี๋ยวเรากินเนื้องูได้เปล่า เฮ้ยเจออีกแล้วหนึ่งตัว โอเคเก็บครับ อัจฉริยะเองใช่ปะเองใช่เปล่านี่ฮะ เก็บมาแล้วก็ โอเคต้องใช้มีดครับเอ้ยเดี๋ยวนะ มีดผมไม่มีโอเคครับเราหยิบมาก่อนแล้วกัน มานี่ตามมาไอ้เจ้างูฮ่าฮ่า เองจะได้เป็นอาหารในมื้อ เย็น หรือมื้อเช้าก็ไม่รู้นะฮะ โอเคเดี๋ยวไว้นี่ก่อนนะฝากไว้ก่อน <laughs> ทิ้งไว้นี่ก่อนนะเรายังไม่มีมีดนะตอนนี้ ปูนานจัดนะกว่าจะสุก เดี๋ยวเรารอปูก่อน งั้นผมทำมีดเลยแล้วกัน เอามีดแบบอย่างดีเลยครับ ใช้หินต้องใช้ มีดหิน ฉับ ได้เนื้อหนึ่งชิ้น แล้วก็มันกดเพิ่มได้เลยหรือเปล่า เฮ้ยปูเราสุกแล้วฮะ เก็บมา โอ้โหเพิ่ม15ฮะ โอ้เกือบเต็มหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เนื้อมันใส่ยังไงอะ เราได้เนื้อมานะ เลข3ไม่ได้ไงเดี๋ยว ผมยังงงอยู่ว่าเราจะใส่เนื้อมันยังไง ตื่นมาทำภารกิจต่อครับ ไม้รองใช่ปะนี่ฮะไม้รอง หยิบมาแล้วก็เดี๋ยวเราเก็บไปพวกนี้ก่อน ไม้รองแล้วไม้สติ๊กแล้วก็ไฟเบอร์ฮะ โอเค ต้นใหญ่นี้น่าจะเป็นไม้รองแล้วก็ต้นเล็กนี่จะเป็นมีแค่แบบ ไม้ stick กับ long stick เฉยๆครับอันนี้เป็นไม้รองใหญ่เลย เอ้ยแต่แคมป์ไฟนี้มันน่าจะจุดได้ตลอดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้แล้วแต่มันมีเพิ่ม ไอ้พวก ไม้อะไรนู่นนี่นั่นด้วยนะครับแต่โอเค ช่างก่อนแล้วกันเขาให้เราแยกไม้รอง วางแล้วก็ตัดครับ ขวานที่เราอยู่คงทนจริงนะ ใช้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยฮะ เฮ้ยจะใกล้พังแล้วโอเค แล้วก็ Builder Room โอเคครับ Workshop Station Work Station ดิ Workshop บ้านอะไร โอเคทำโต๊ะ room ใช่ปะโต๊ะทอผ้าฮะ น่าจะใช้ long stick แล้วก็เชือก แต่ณตอนนี้คือของผมเต็ม เชือกเท่าไหร่เชือก2 เชือกสอง โอเคครบครับ แล้วก็ผมว่าปูน่าจะต้องเอาย่างไว้โอเค เองต้องไปย่างอยู่ในไฟซะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยโอ้ยมันหยิบใส่แบบนี้ <laughs> เอ้ยเนื้อนี่ก็เหมือนกันใช่ไหม โอ้ผมนึกว่าแบบ คลิกใส่ไม่ใช่ครับนี่เราต้องหยิบใส่แบบนี้ครับ เอาว่ะมาแล้วฮะความรู้ใหม่ๆเอาจริงประสบการณ์การเล่น Stand หน่อยดิผมก็มีนะแต่ <laughs> เอาจริงมันไม่ได้เล่นนานก็เลยแบบ ยังไม่ได้คุ้นชินอะไรนะฮะ โอเค เหลืออะไรวะเนี่ย เหลือ stick ใช่ปะลอง stick ดิ หั่น เรียบร้อยฮะ สรุปมันย้ายได้ไหมของนี่ น่าจะย้ายไม่ได้ผมว่า <laughs> ไม่เป็นไรอะอย่างว่ามันก็แบบ มันยังพอแบบ ทำใหม่ได้นะเฮ้ยนก เฮ้ยนกฆ่าได้นี่เฮ้ย เอาวะน่าจะได้ขนครับ โอเคเราต้องแล่ ฉับ เฮ้ยโอ้ได้เนื้อเลยนี่วะ <laughs> ไม่ได้ขนนะฮะได้เนื้อโอเคไม่เป็นไรครับ เฮ้ยอ้าวเรียบร้อยฮะ ไม้ดับ กองไฟดับ คาตาเลย โอเคกินปูแวบสดไป โอเคการผลิตผ้าก็คือใช้เชือกนะฮะแล้วก็มันจะเป็นผ้า เชือกใช่ปะงั้นเราต้องใช้ใบตองฮะ ใบตองผมมีหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวแถวนี้มีฮะเพราะว่าเราเพิ่งฆ่างูไป นี่ตรงนี้เลยหนึ่งที่ มีกล้วยหรือเปล่า เฮ้ยมีครับกล้วย เพิ่มอะไรกล้วยอะ บานาน่าฮะ เพิ่มอาหาร ตัดมาให้มันเต็ม เกือบเต็มครับโอเคปล่อยไว้นี่แหละ ตัดมา โอเค แค่นี้ยังไม่พอ ต้องมีอีกสิ เดี๋ยวนะคือตอนนี้ผมขาดน้ำด้วยแหละเอาละเดี๋ยว หาน้ำก่อนหาน้ำก่อนมะพร้าวช่วยกูได้นะเรื่องน้ำอย่าพลาดนั่นแหละอย่าพลาดนะ โอเค สดไปในครึ่งหนึ่งก็ยังดีครับ ใบตองไม่น่าจะพอแล้วป่ะ7ใบ พับเชือก3เส้นโอเค มาครับเริ่มการทอผ้าโดยการ โยนเชือกลงไป เฮ้ยนี่ฮะได้แล้วแค่หยอดผ้าไม่ใช่หยอดเชือกลงไป3เส้นคุณก็สามารถเฮ้ย ชีฟละย่างเนื้อไว้แล้วลืมกิน ผมว่ามันน่าจะกินไม่ได้หรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ หลอดอาหารมีติดหนึ่งฮะลองกินดูสิอ้ว ชิปแล้วฮะเลือดลดด้วยอาหารไม่เพิ่มด้วยเฮ้ยช่างเลย <laughs> โอ้โหอันตราย เอาละตอนนี้เขาให้เราสร้างเรือเพื่อไป ไม่ใช่เรียกว่าสร้างเรือหรือสร้างแพเพื่อไปยังเกาะต่างๆแต่ประเด็นคือมันไม่มีแมป <laughs> เบอร์สแตนดาร์ดนะฮะเราต้องแบบ จำทางที่เราไปแล้วก็กลับได้ฮะ ไม่งั้นกูก็จะโดนนี่ฮะ โอ้โหใช้ไม้แล้วก็ ใช้ long stick แล้วก็ใช้ไม้รองแล้วก็เชือก สองแล้วก็ไม้รองหกครับ แต่ว่าประเด็นตอนนี้คือต้องทำขวานเพิ่มอ่ะไม่งั้นแบบ คือเราไม่ไหว โอเคเดี๋ยวเรือเดี๋ยวผมว่าไว้ทีหลังก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอเดินสำรวจแถวๆนี้ก่อน เผื่อมันมีของอะไรเพิ่มเติมให้เรานะครับ เฮ้ยอันนี้มัน อาหารนี่ <laughs> เฮ้ยอาหารชูชีพ เฮ้ยนี้ทำลายได้นี่ ใช้ ขวานแล้วกัน เอาละฮะว่ากล่องนี้ เอ๊ะเชี่ย <laughs> แล้วพังด้วยโอ้เจ๊งเลย อ๋อใช้ของที่มัน อันนี้มันเป็นเหล็กหรือเปล่านะแบบเขาบอกว่าต้องใช้ของระดับสูงนี้หรือของที่มีคุณภาพกว่านี้ เฮ้ยอันนี้เปิดได้ครับ โอเคเรามีมีด ตีได้ป่ะตีได้ครับ โอ้โหระบบ ไฮเทคมากนะครับเป็น energy ครับ น้ำกระป๋องเฮ้ยมันมีของกินในนี้ด้วยแต่ผมไม่ได้เดินดูว่ะ อันนี้มันเป็นซากอะไรคือผมอยากรู้จริง น่าจะเป็นเครื่องบินหรือเปล่านะครับแบบมันเป็นท่อนกลมๆ <laughs> แล้วแถมเราตกลงมานี่เราอยู่ในแคปซูลนะไม่ใช่แบบ เราอยู่ใน เครื่องบินหรืออะไรอย่างนี้นะเราอยู่ในแคปซูล ที่มันไม่น่าจะเดี๋ยว โอ้เองต้องไปเป็นอาหารข้าในค่ำคืนนี้อีกครั้งโอเคเก็บมาครับ ของยังไม่เต็ม ต้องสำรวจเกาะนิดนึงนะเผื่อมันมีอะไรเพิ่มเติม มีโขดหินหนึ่งที่ ฝั่งนี้น่าจะเดินไปได้ อุ้ยอุ้ย ตกใจ นึกว่าอะไร ที่แท้เราก็ว่ายน้ำดำน้ำได้อะ เฮ้ยว่ายน้ำไม่ได้ดินี่สิมันสิแปลก <laughs> เกมติดเกาะทั้งทีแล้วแบบว่ายน้ำกับไอ้นี่ไม่ได้นี่แบบเจ๊งเลยนะฮะ หินเก็บไปก่อนนะเผื่อเราได้ทำเอ้ยทำขวานสิขวานพังแล้ว เฮ้ยปูหนึ่งที่ครับ ฉับเก็บครับ <laughs> เหมือนว่าฟาร์มอาหารด้วยอ่ะ โอเคฝั่งนู้นน่าจะหมดแค่นั้น ว่าไว้เอามะพร้าวไปด้วยสักหนึ่งลูกแล้วกันรู้สึกผมจะเห็นอยู่ นี่ฮะเราแม่นนะเดี๋ยวนี้ แม่นแม่นมากแม่นแม่น โอเคเฮ้ยเดี๋ยว เก็บมาครับนี่ถือไปด้วยเลย โอเค ฝากไว้นี่ก่อนละกันนะครับ นี่มีฐานหรือเปล่า ฐานไม่มีแฮะ โอเค ก็สำหรับ Stranded Deep อีกเวอร์ชันหนึ่ง อ่ะ ไม่ใช่ <laughs> Under a New Sun นะครับ ก็เดี๋ยวผมขออยู่ในเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เรามาต่อใน part หน้านะครับ กับการสร้างแพเพื่อไปยังเกาะใหม่นะ เพื่อไปหาทรัพยากรเพิ่มเติม เพราะว่าอยู่ที่เกาะนี้เราคงไม่เจออะไร มันอาจจะมีอะไรให้สำรวจนะครับ เพราะว่า Stranded Deep มันก็มีอะไรให้สำรวจแบบซากเรือหรืออะไรอย่างนี้ แต่ว่า DBD อาจจะไม่เจอซากเรือ เพราะว่าที่นี่มันน่าจะไม่ใช่ดาวโลกหรือเป็นดาวอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาว่ากันใน part หน้าแล้วกันนะว่าเราจะเจออะไรในการผจญภัย โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงจนท้ายคลิปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้า